ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้มีการแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องมสามเก้า หรือมสามสาม นะครับ แปดร้อย บาท สำหรับใครที่มีบุตรนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบบริบูรณ์นะครับ ซึ่งเรียกว่าเงินสงเคราะห์บุตรโอนเข้าแล้วนะครับ ในวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ พี่น้องที่อยู่ในประกันสังคมในเงื่อนไขดังกล่าวก็สามารถเช็คเลยว่าเงินเข้าหรือยังนะครับ หากคุณได้รับเงิน แปดร้อย บาทเข้าแล้ว คอมเมนต์มาหน่อยเนาะว่าเข้าแล้วนะครับ สตังก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ หลายคนถามว่าเงินสงเคราะห์บุตรจะมีการปรับเพิ่มขึ้น แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน หรือว่ามากกว่า หนึ่งพัน ไหม ณ ตอนนี้สตังยังไม่ได้ข่าวจากทางประกันสังคมแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตถ้าได้ข่าวจะมีการปรับเพิ่มนะครับ จะรีบอัปเดตให้ทันที คุณผู้ชมอยากให้ทางประกันสังคมมีการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรปีหน้าหรือไม่ แล้วเท่าไหร่ดีถึงจะพอจ่ายเบื้องต้นนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยครับ นอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาใต้ล่างได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้เนาะ ดูข่าวสิทธิประกันสังคม กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ